สวัสดีครับ มาดู ชุดพระบ้านๆนะครับได้ที่ร้านเมื่อเย็นนะฮะ จากพิกิตเจ้าเก่านะฮะ องค์แรกนะครับเป็น หลวงปู่คำพันธ์นั่งพาน หลวงปู่คำพันธ์ปี37นะฮะ หลวงปู่คำพันธ์ หลวงปู่คำพันธ์ หลวงปู่คำพันธ์น่าจะเป็นสายอีสาน2537นั่งพานหลวงปู่คำพันธ์ เอา ไม่รู้ราคาเลยเอา300แล้วกันนะ300รับเสด็จหลวงพ่อคูณนะครับ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจใส่ไว้แบบนี้หรือเปล่านะครับหรือว่ามาอย่างนี้เลยทีแรก มีห่วงด้วยนะฮะ พลาสติกแข็งโป๊กเลย เป็นบล็อก อแตกนิยมนะครับ ทองแดงผิวไฟ สวยๆนอนอยู่ในกล่องนะฮะ โค้ดชัดๆเต็มๆแบบนี้นะฮะ ด้านหลัง อแตกผิวไฟนะครับ เอา 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาท ผิวไฟเนี่ยบล็อกธรรมดาก็ 1,400 1,500 เลยนะฮะ อันนี้เอาแตกนะ 1,700 บาท เหรียญสร้างชาตินะฮะ เหรียญสร้างชาติเกจิปลุกเสกทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะยุค24ปลายๆนะครับหลวงพ่อเดิมยังมานะฮะหลวงพ่อเดิม หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนี่ยมานะ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเอา300นะครับ300พระลีลานะครับอันนี้ พระลีลาเป็นพระเกจินะครับเป็นพระเกจิสร้างนะครับ เป็นพระเกจิสร้าง มียันด้านหลัง เป็นพระดินผสมผงนะครับ ดินผสมผง เนื้อดินผสมผงนะ มี คล้ายๆกับ มวยผมอยู่ด้านบนนะครับ พระเก่านะพระเก่าเลยละ คาบกุขึ้นขนาดนี้ได้ไม่น่าจะต่ำกว่า 2,500 นะฮะ น่าจะต่ำกว่า 2,500 เอา700แล้วกันอ่ะลีลา700ปิดตา เนื้อทองแดง ปิดตาเนื้อทองแดง เอา500นะครับปิดตาเนื้อทองแดง500นี้ วัดฝีมือเลยใครรู้ก็จัดไปนะครับ หรือใครชอบความเก่าก็ปิดได้เลยนะ ชินราชเนื้อตะกั่วนะครับ ชินราชเนื้อตะกั่ว เอา500นะครับ500 บาท เหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ปี49นะฮะเอา300 บาทปี49 300 บาท หลวงพ่อทองมานะครับจังหวัดร้อยเอ็ด อายุครบ76 ปีเอา300นะสวยๆพันกว่านะ5 นัดหลวงปู่แหวนนะฮะ5 นัดหลวงปู่แหวน5 นัดหลวงปู่แหวนเอา300แล้วกัน300เหรียญพระครูวิจิตร อะไรเนี่ยสุตตะคุณโป่งอะไรสักอย่าง ฉลองสมณศักดิ์วัดท่าช้างอำเภอวิเศษจังหวัดอ่างทองปี14อันนี้สวยนะครับ เอา300แล้วกันไม่ค่อยรู้จัก หลวงพ่อยึดวัดหนองจอกนะ ปี35นะตอกโค้ดหลังสิงเอา300นะครับ หลวงปู่แหวน รุ่น ครบอะไรเนี่ยครบรอบอะไรป่ะ อ่านไม่ถนัด ครอบจักรวาล หลวงปู่แหวนรุ่นครอบจักรวาลนะครับ อ๋อมีโลกอยู่ด้านล่าง กองทัพ ภาคที่1นะ กองทัพภาคที่1จัดสร้างนะครับครอบจักรวาล เอา300แล้วกันชื่อไม่คุ้นนะ เหรียญนี้สวยมากนะครับหลวงปู่ดุลนะ หลวงปู่ดุล ครบรอบ91ปีนะครับ หลวงปู่ดูล91ปี เหรียญนี้ดูน่าจะไม่ดีนะน่าจะไม่ดี แยกไว้นะไม่เอาดีกว่า เหรียญไม่ดีต้องคือไม่ดีนะครับไม่ได้มานี่ก็คือลงเลยนะเรียงนะลงเลย <coughs> ส่องพร้อมกันเลยนะครับ6รอบปี37นะครับ หลวงพ่อเปิ่น6รอบปี37นั่งพานหลวงพ่อเปิ่นปี37เนื้อฝาบาท เนื้อฝาบาท มีเลขโค้ดด้วย18204นครปฐมนะเอา600นะครับ นั่งพานปี37 600บาท ปืนแตกเสียนกลมนะครับ ปืนแตกเสียนกลม หลวงพ่อเงินนะรูปหล่อปืนแตกเสียนกลมหลวงพ่อเงิน ปืนแตกเสียนกลม เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท หลวงพ่อเกษม ปี14วัดตึกเคียงมั่นครับวัดคะตึกเคียงมั่น ปี14ปี14ปีลึกนะครับปี14เอาสัก500แล้วกัน500 บาท หลวงพ่อหลวงปู่ค่ำ วัดวังว่านะครับ ปี2540เอา300นะครับ หลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อเต๋นะครับ หลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อเต๋เอา500 บาทนะฮะ เหรียญ หลวงพ่อเต๋ผูกพระสีมา ปี18นะครับปี18เอา300นะครับ300เหรียญรวงข้าวหลวงพ่อยิดนะครับ รวงข้าวหลวงพ่อยิด วัดหนองจอก ต่อโค้ดนะฮะ ที่สังคติ หลวงพ่อยิดรวงข้าวเอา700นะครับ700ท้าวเวสสุวรรณนะครับอยู่ในซีนนะฮะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณ ไตรมาสปี63วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามวัด ศรีสง่าจังหวัดสกลนคร เนี่ยมาพร้อมซีลแบบนี้นะครับ เนี่ยพร้อมซีลนี้เอา400นะครับเอา400ตะกรุดนะครับตะกรุด ประมาณ4 นิ้วนะครับหรือ3 นิ้วครึ่งนะประมาณ อยู่ในหลอด ยางนะครับ ตะกรุดเก่า อยู่ในหลอดยาง ตะกรุดเก่ามีอายุเลยละ
โอ้ยเอามีดฉันหายากแล้ว นี่
เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท แล้วก็ตะกรุด เลี่ยมเงินหัวท้ายนะครับ เลี่ยมเงินเก่าหัวท้าย เอา 1,000 บาทเท่ากันนะครับ นี่ยาวประมาณสัก4 นิ้วได้เนี่ย4 นิ้วอันนั้นประมาณ3 นิ้วครึ่งเลยประมาณนั้น นี่4 นิ้ว ทำแปลกๆนะเลี่ยมเงินหัวท้าย อ๋อเขาเลี่ยมเงินไว้นะครับให้ร้อยเชือกนะฮะ ตัวเชือกจะได้ไม่บาดนะไม่ขาด แล้วก็รูปถ่ายโปสการ์ด หลวงพ่อโอภาสีนะครับรูปถ่ายโปสการ์ดหลวงพ่อโอภาสี แอคนี้เป็นแอคหายากนะครับเป็นแอคหายากรูปถ่ายทันตัวนะครับ รูปถ่ายทันตัว รูปถ่ายทันตัวพ่อโอภาสีเอา1,700นะครับ แล้วก็องค์นี้ไม่รู้นะครับ องค์นี้ไม่รู้ที่นะ รูปถ่ายเก่าเหมือนกันเอา1,100แล้วกันเอา1,100นะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์นะครับ ทักไลน์มา ID ไลน์ ACALVETE นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ